ใครเคยมีความเชื่อบ้างไหมคะว่า การที่ต้นไม้อยู่ในกระถาง จะมีการเจริญเติบโตมากกว่าที่เขาลงดินคะ ใครเคยมีความเชื่อแบบนี้ไหม แน่นอนค่ะใครหลายๆคนอาจจะไม่ได้มีความเชื่อนี้นะคะ เพราะเราก็รู้แหละอยู่รู้อยู่แล้วนะคะว่าการที่ต้นไม้ได้ลงดินเนี่ยมันทำให้มันเติบโตได้มากกว่า แล้วก็ทำให้เขาขยายกิ่งก้านได้อย่างเป็นอิสระมากกว่าค่ะ แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าในช่วงแรกๆบางครั้งบางคราวเนี่ยมันจำเป็นที่จะต้องประคบประหงมเขานิดนึงอยู่ในกระถางค่ะสำหรับ mindset ในข้อนี้นะคะก็คือ mindset ของการควบคุมค่ะ ชื่อของมันนะคะคือ mindset ที่ แปด ค่ะ Being control of losing control ค่ะ ก็คือการควบคุมเนี่ยทำให้เสียการควบคุมค่ะ มันคืออะไรคะ ในช่วงที่อุ้ยพูดแล้วขนลุกมากเลย ในช่วงที่มันไม่ควรจะควบคุมค่ะ การที่เราไปจู้จี้ทำบางสิ่งบางอย่างแล้วเรายังไปควบคุมเขา มันทำให้เขาไม่เจริญเติบโตค่ะ มิกบอกแบบนี้นะคะว่า อย่างบางทีอะค่ะ เราไปจู้จี้กับใครบางคนด้วยกฎระเบียบต่างๆ ไม่ว่าจะจู้จี้กับลูก จู้จี้กับ process ของการทำบางอย่าง เช่น บางทีเขาล้างจานอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็แบบไอ้นี่ต้องล้างอันเล็ก นี่ต้องล้างอันใหญ่ก่อน นี่จะต้องอย่างงู้นอย่างงี้งั้น คือมันทำให้คนคนนั้นนะคะเขาสูญเสียตัวเองไปเลย และเขาไม่สามารถ create วิธีการหรือว่าเขาทำไปด้วยความกลัวค่ะ และอย่างอาชีพของมิกนะคะ ก็คือหนึ่งในนั้นก็คือการเป็นเทรนเนอร์เนาะ กับการขายของออนไลน์ที่จะต้องมีการสร้างทีมค่ะ ทุกคนค่ะ ในวันนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเชื่อใจเพื่อนในทีมได้ เราไม่สามารถเชื่อใจเพื่อนที่เป็นเทรนเนอร์เหมือนกันได้ที่เขาทำงานใน part ต่างๆ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ ในขณะที่เราสอนอยู่ที่หน้าเวทีค่ะ แล้วเพื่อนๆพยายามช่วยกันทั้งแสงทั้งเสียงนะคะ ทั้งการดูแลอุณหภูมิของห้องและอุณหภูมิของคนนะคะ ว่าเขา peak ไปถึงขั้นไหนแล้ว เราจะไปควบคุมทุกๆสิ่งทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้ มันทำให้ stage ของเราเนี่ยมันเสียเหมือนกันค่ะ ในวันนี้ทุกๆคนมีทีม ทุกๆคนมีครอบครัว ครอบครัวก็เหมือนกับทีมของเราเช่นเดียวกัน ถ้าเราไปควบคุมเขามากเกินไปค่ะ หรือเราไปควบคุมเขาในจุดเวลาที่เขาควรจะได้มีความคิดเป็นอิสระ แน่นอนค่ะ เขาไม่โตนะคะ แล้วในหลักสากลแห่งนี้นะคะ ก็มักจะควบคุมลูกค่ะ <laughs> ควบคุมสามีนะคะ เออ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามนะคะ เราไปควบคุมเขาค่ะ สิ่งที่เราควรทำและควรคิดนะคะ mindset นี้นะคะ ชัดๆเลยค่ะ ก็คือ เวลาที่เราเลือกใครบางคนค่ะ เข้ามาอยู่ในทีมเราแล้ว เข้ามาอยู่เป็น partner เราแล้วค่ะ เราเลือกเขาตั้งแต่ตอนต้นแล้วถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาค่ะ จงวางใจเถอะ จงวางใจว่าเขาเติบโตได้ในทิศทางของเขา สิ่งที่ทุกๆคนจะต้องทำค่ะ สาม อย่างค่ะ อย่างแรกนะคะ คือเช็คตั้งแต่ต้นค่ะว่าเขาพร้อมที่จะเติบโตไปเป็นหุ้นส่วนกับเราเป็น partner กับเราหรือเปล่านะคะ อย่างที่สองค่ะ คือการฝึกค่ะ ฝึกเขาค่ะ ปล่อยเขาให้เขาทำค่ะ ฝึกเขาแนะนำเขาค่ะ อย่างที่สามนะคะ คือการเสริมพลังค่ะ ให้กำลังใจให้ความมั่นใจกับเขาค่ะ หยุดที่จะตัดปีกของเขาสักทีนะคะ เพราะมันจะทำให้เขาไม่เติบโตค่ะ และมิกมีนะคำคำหนึ่งนะคะสองคำดีกว่าคำสองคำนะคะ ซึ่งอยากบอกนะคะก็คือว่าผู้นำค่ะ มีหน้าที่รับใช้ช่วยเหลือค่ะ เมื่อเขาไปได้ไกล คนที่ได้ประโยชน์ที่สุดก็คือตัวเราค่ะ ในวันนี้นะคะ การเป็นผู้นำนั้นสำคัญมากๆ อย่าเพิ่งว่าทีมค่ะว่าทีมห่วย เพราะในโลกใบนี้ค่ะ ไม่มีคำว่าทีมห่วย มีแต่คำว่าผู้นำที่ห่วยค่ะ ถ้าเราไม่สามารถเป็นผู้นำที่ผลักดันเขาได้ ไม่สามารถเป็นผู้นำที่โน้มน้าวใจเขาให้เห็นภาพเดียวกันกับเราได้ หรือแม้แต่เราไม่สามารถเห็นภาพในหัวของเขาได้ คนที่ผิดคือผู้นำแบบเราค่ะ ไม่ใช่ทีมค่ะ ผู้นำคือหน้าที่ในการ empower เสริมพลังเขาค่ะ ไว้ใจเขา เพราะเขาเติบโตแน่นอนค่ะ โอเค keyword ในวันนี้สำหรับ mindset นี้นะคะ คือไม่ควบคุม ให้พลังและปล่อยวางค่ะ Being control of losing control ค่ะ การควบคุมทำให้เสียการควบคุม